แจนย่อ
เดินตรงเดิน
เล่น 3คนไม่ได้10คนเสียงดังมาก
เอาเซ่เล่น3คนนะไม่ใช่เล่น10คนอย่าให้แจนเอาจริงเด้อในสนามเนี่ยไม่ย่อท้อครับแต่ข้างสนามก็ไม่ย่อท้อเหมือนกันสามัคคีกันปั่นนักเชียวเลยครับ
รอบนี้นะครับเป็นคิวของทีม C นะครับผมนะเดี๋ยวให้แต่ละคนหันหลังก่อน
โอเค
หันหลังหันหลังลูกทีมอื่นนะครับวางได้
ไม่แต่เขาจะชินนะเว้ยเธอ
เขาจะชิน <laughs> มีการเขาจะชินด้วยแสดงว่าน่าจะไม่เหมือนรอบแรก
โอ้ยเจ็บโอเค
เขาวางกลยุทธ์กันไม่หยุดเลยครับผม ดูแต่ละทีมเขาจะรักทีมนี้มาก
แม่ดูครับทีมนี้มาแบบนิ่งๆครับ
อ่ะไปเอ้ย
แจนไปแจนอยู่เฉยอยู่เฉยแจนอยู่เฉย
แต่ที่อยู่ไม่นิ่งน่าจะเป็นเพื่อนๆมากกว่าครับไม่รู้ว่าจะช่วยหรือจะแช่งกันแน่เนี่ย
อย่าดึงอย่าดึงอย่าไปฟังอย่าไปฟัง
ไม่ฟัง
แจน
แล้วก็แพ้ภัยจนได้ครับโอ้ยไม่เป็นไรนะเริ่มใหม่เร็ว
ไป
แจนเดินแจนเดินแจนเดิน
เดินแล้วเดินแล้วเดิน
แจนเดิน
แจนตั้งมั่นครับขอฟังแต่สิ่งเท่านั้นครับสิ่งที่รับบทบอกทางพ่วงการถูกมัดขาก็สู้ไม่ถอย
เดินเดิน
ปล่อยเลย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 
แจนย่อ แจนย่อแจนย่อ
เดินหน้า
แจนเดินหน้านิดนึง
เดินหน้าเดินหน้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาแขนไปข้างหน้าเอาแขนไปข้างหน้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาลงหย่อนลงมาหย่อนลงมา
เอาแขนไปข้างหน้าเอาแขนไปข้างหน้า
โอ้ยเป็นการเล่นเกมที่ประสานเสียงได้วุ่นวายมากครับ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้าย
เกือบถึงฝั่งฝันครับแต่ก็พังไปจนได้ครับแม่
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วหนึ่งลงแล้วหนึ่ง
กินหมูกินหมู
นี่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 
แจนย่อ
เดินตรงเดิน
เล่น 3คนไม่ได้10คนเสียงดังมาก
เอาเซ่เล่น3คนนะไม่ใช่เล่น10คนอย่าให้แจนเอาจริงเด้อในสนามเนี่ยไม่ย่อท้อครับแต่ข้างสนามก็ไม่ย่อท้อเหมือนกันสามัคคีกันปั่นนักเชียวเลยครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
และในที่สุดแก้วแรกก็ลงไปจนได้ครับ
เลยโอเค
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดึงอีกดึงอีก
อย่าไปฟังอย่าไปฟังมัน
ดึงอีกฟังหน่อยก็ดี
อ่ะเดินตรงมา
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
เดินตรงมาเดินตรงมาเดินตรงมา
แก้วที่2ไปได้สวยครับโอ้โหหนีบสั้นแน่นครับสงสัยจะเป็นแรงแขนจากแจนนั่นเองเลยครับ
หน้า เดินหน้าเดินหน้า อย่าเพิ่งใจเย็นปล่อยปล่อยปล่อยเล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 ย
โอ้ยไม่ใช่แค่แก้วที่เกือบจะคว่ำนะครับคนลุ้นก็ใจหายใจคว่ำไปแล้วครับ
ถอยลงมาถอยลงมาไป
เริ่มเดินเกมเร็วครับหนีบแก้วได้แล้วก็ติดสปีดมาเลยครับ
ไป ตรงกลาง ย่อแจนย่อย่ออย่างเดียวเลยย่ออย่างเดียวเลย
ไปไงมาไงล่ะใบนี้เนี่ยเลยกลายเป็นแก้วกายกรรมตีลังกาซะงั้นนะครับถูกใจกองแช่งเขานักละ
นี่ไม่เป็นไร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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูเหมือนแจนจะรับบทหนักเลยนะครับต้องแยกประสาทฟังเสียงแต่ซิงให้ได้นะครับโอ้โห
เดิน
ปล่อย
เดิน
ถึงแล้วถึงแล้วหยุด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 
เดินตรงมาเดินตรงมา เดินตรงมา
พอปล่อยเลย
เดินลงมาข้างใน
ผ่อนเลยผ่อน
เดินขึ้นมาข้างในอีกอ่ะ
เอาลงแล้วเนี่ยลงแล้วเนี่ยลงแล้วแจนลงแล้ว
ย่อย่อ ย่อถอยถอยหน่อยถอย
เรียบร้อย
ถอยหน่อยถอย
ใบนี้นี่ก็กลายเป็นแก้วกายกรรมไปอีกแล้วละครับโอ้โหเฮสลั่นเชียวนะ
เดินตรงเดินตรง
ปล่อยปล่อยปล่อยถึงแล้ว
ตรงอีกตรงอีกตรงอีก
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วมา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 
แจนตรงอีก
แจนปล่อยแจน
เพื่อนก็มาดูสักใกล้ครับแม่จนแทบจะเล่นแทนแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย
ไม่ดึง
ไม่ดึงไม่ดึง
อย่าเพิ่งดึง
ไม่ดึง
ปล่อยปล่อย แจนปล่อย
ใบนี้ไม่ยอมแล้วครับแจนเสียงแข็งพาแก้วลงไปจนได้เลยครับสุดยอดจริงๆครับ
เดินแล้ว
เดินเดินมา
เดิน
เดินมาก่อนเดินมาก่อน
เอ็นซิงเสียงดังกว่านี้
ดูเหมือนคนที่ปิดตาจะเสียงดังกว่าคนที่เปิดตาอีกนะเนี่ยเอาใจเย็นๆนะซิงแจนฟลุกได้แต่รับบทหนุ่มข้างบ้านครับมองอย่างบันเทิงเชียวครับ หวาดเสียวอยู่นานครับแต่การสื่อสารแบบตะโกนก็ช่วยให้แก้วลงไปได้นะครับ
แจนวางอ่ะไปดึง
ดึงดึง
เดินตรงมาเดินตรงมา
ไปตรงไป
เดินตรงมา เดินตรงอย่างเดียวเดินตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียว
แก้วใบสุดท้ายปั่นแค่ไหนก็ไม่ปวดแล้วครับเสียงดังมาก็ตะโกนกลับไปเลยครับเรามันหญิงยอดนักสู้อยู่แล้วแจน
เหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตอะ